พามาดูเขม่าที่อยู่ในพอร์ต ID ของ มาสด้า 2 สกายแอคทีฟ นะครับ นี่คือคราบเขม่าฮะที่ตกค้างในรูพอร์ตนะครับ ของรถยนต์ของ มาสด้า 2 สกายแอคทีฟ ซึ่งรุ่นนี้หัวฉีดของเขาจะไม่ได้ยิงเข้าตรงที่พอร์ตนะครับ เขาจะไปยิงอยู่ข้างล่างนะฮะยิงเข้าหัวลูกสูบนะครับ เป็นเหมือนเป็นไดเรกนะฮะ แล้วทีนี้เมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้ฉีดเข้าตรงพอร์ต ID มันก็เลยทำให้พอร์ต ID มีการตันนะครับ มีเขม่าเกาะนะฮะอันนี้รูที่ยังไม่ได้ล้างมันไปทำความสะอาดนะครับ จะมีเขม่าคราบเขม่าเกาะนะครับ เกาะเต็มพอร์ตนะฮะ จะทำให้อาการรถก็จะวิ่งไม่ออกเหยียบไม่ค่อยดีกินน้ำมันนะครับ เราต้องทำการตรวจเช็คแล้วก็ล้างเป็นระยะเวลาประมาณ 40,000 ถึง 60,000 โลนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ให้เปิดเช็คนะครับ ว่าเขม่าพวกนี้มันจะเกาะยิ่งเกาะนานขึ้นนานขึ้นมันจะเหนียวนะฮะ มันจะทำให้รู ID ตันครับการถ้ารู ID ตันก็จะทำให้การโฟลของอากาศไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ จะทำให้รถควันดำกินน้ำมันเครื่อง กินน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เครื่องยนต์เสื่อมสภาพเร็วนะครับผมใครที่ใช้ Mazda 2 Skyactiv ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลนะฮะ ให้ตรวจเช็คนะครับ หรือทำการดูแลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ